เสือสักอันนึง
ครับ
สักอัน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับนะครับ
ซ้าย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 
นี่ตาชาญนะครับตาชาญ ก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงกับป้านะครับนะ
ชั้นลอย
นี่คู่ชกของลุงนะครับนะฮะ ชกกันตาแดงเลยครับ
บอกช่องมานาลงด้วย
เออแม่ พี่มานาระวังหัวขมำลงมาด่วนนั่น ลงมา
ภูมิแล้วเล็กแหลมๆข้างหน้าเจ้าอะเนาะมวบลงเลย ข่าวเลย
สงสัยพี่มานาอยากกลับ บ้านรอบสองโอเคนั่นเห็นไหม คอมเมนต์เข้ามาเพียบเลยนะ
อยากกลับบ้านรอบสอง
เออ
รถตู้ไม่อยู่แล้วเด้อ นะ รถตู้เล็กไม่อยู่แล้ว ไม่มีรถแล้ว
ไม่มีรถแล้วลุงจิมบอกไม่มีรถแล้ว
ให้ YouTube เงียบๆหน่อยฟังลุงพูด
ทำไมใจร้ายกับพี่มานากันจัง
อย่างนี้พี่มาต้องพิจารณาตัวเอง
อย่าไปพูดอย่างนั้นรถเยอะแยะไป1669
เฮียโปก็ยังว่างนะ
<laughs>
มีพอว่างด้วยเหรอ
ก็ได้ทำเลทอง ชัดมาก ครับเพื่อนๆก็ความรักมาก
เอานี่ดีนะเนี่ยธรรมดาทุกคนน่ะจะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่โรงพักนะ นี่เขาอุตส่าห์มาถึงที่นี่ <laughs> บริการถึงบ้าน
ไม่ได้มาดูข้างหน้าว่าเป็นอะไร
<laughs> ตอนเนี้ยผมว่าคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ FC เพราะกระโดดไปช่องนู้นกระโดดไปช่องนี้
ใครชัดสุด
จะ ดูช่องไหนว่าชัดสุด
จะดูมุมไหนดี
นั่นแหละ พี่มานาไม่น่าห่วงหรอกเพราะล่วงก็ล่วงไป ล่วงก็เลข1669
นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับช่องมานาสตอรี่ครับคุณกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ตอนนี้ก็ตำรวจมาครับ
มันต้องอย่างนี้นะต่อไปลุง ต้องติดกล้องทุกหัวมุมเสาอะให้มันยิงหากันอะ มันต้องเห็นรอบบ้านไง โอ้โห ขยะเพียบเลย
นี่หมดแรงนี่หมดแรงหมดแรง ลื่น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 
เฮ้ย
<laughs>
ลุงโชว์ไม้กวาดเต็มเต็ม
พอเพื่อนมาอยู่ลองตีนเอาเสมอนักตาย เออลองตีนั่นมันเหรอ เออน่ะเคยง่ายเคยง่ายเคยง่าย เขาเกียงชนโดยเจ้า
ตอนนี้นะครับกล้องช่องช่างพงไอเดีย แบบว่าสุดยอดมากครับตอนนี้ครับไม่เชื่อเข้ามาดูได้นะครับ
ไม่ใช่
สุดยอดมาก
สุด
ยอด นาสุดยอด
สุดยอดเลยครับท่าน
ช่องเสือพาไปชัดมากค่ะโอเคขอบคุณครับ
นี่ช่องอ้อ ช่องอ้อเต็มร้อยนี่สูงสุดแล้วเนี่ย
เอาถ้างั้นฝากช่องกันนะครับฝากช่องอ๋อรัชนีด้วยนะครับ
นั่นเรื่องเลย
ให้ชัดจุดฝากช่องกันนะครับอ๋อรัชนีนะครับตอนนี้กำลังจะได้30,000แล้วนะครับ
อ๋ออ้อเต็มร้อยเหรอขอบคุณพี่อ๋อนะครับที่โฆษณาช่องนะครับอ้อเต็มร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ
พี่จะเปิดสัก5ช่องแข่งกับ
ไอ้ยะ
ช่างพง
ภูฐานด้วยใช่ไหม
ภูฐานด้วย
ภูฐาน Channel ใช่ไหม
นี่ไง พี่มนาเขาจะลงให้กัปตันขึ้น
นั่งเครื่องมาเลยครับมีเครื่องบิน
นั่งเครื่องมาเลยเหรอ
ทำไมมาหยอกกันตรงนี้
เพิ่งมายังไม่เมื่อยถือให้หน่อย เมื่อยแล้ว
กำลังหามุมเข้าอยู่
เร็วเพิ่งมาถือให้หน่อยเมื่อย พูดจริงนะเนี่ย ขอ เน็ตกินอ๋อเห็นไหมเห็นไหมที่ไม่ได้พูดเล่นนี่อ๋อ อ๋อ thank you
โอ้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศบนท้องฟ้าก็โอ้โห นะครับมาด้วยพายุแล้วนะครับตอนนี้ มืดครึ้มไปหมดนะครับ นะฮะ นะครับ นะครับนี่โอ้โหลมมาแล้วอ้าว อ้าวปูพัดไปปูพัดไป
ลมแรงมาก
นะครับ ปูพัดสิ่งชั่วร้ายไปให้หมดครับเอา
โอ้ลมแรงลมแรงลมแรง โอ้ย
นั่นนะครับพัดแล้วครับจามมาแล้วครับ
นี่น่าใส่แมสอยู่ฝนจะตกนะฝนน่ะ
ถ่ายเป็น วิดีโอนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
โอ้เฟื่องบุญชู Channel ชัดที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่เขาให้เข้าไปด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็ ตอนนี้ลุงก็เซ็นเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลุงก็ยืนอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เซ็นเอกสารรับทราบในการค้นหาลุงกับป้านะ
ใช่ไม่มีคอมเมนต์เลย นานๆวิ่งที โอ้
นะครับตอนนี้ก็ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลัง ให้ลุงกับป้าเซ็นรับเอกสารนะครับนะฮะ แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ก็หลายท่านนะครับนะอยู่กันรอบบ้านนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผม